ทำให้พ่อหน่อยพ่อบอกว่า ไปบอกน้ำมนต์ทำให้ป้าบอกว่าป้าทำไม่เป็น
เจ้าได้กินไหม
เจ้าก็พ่อบอกว่าไปให้น้ำมนต์ทำให้
นี่ เจ้าก็ดึงออกมา
เอาหม้อนี้หรือหม้อนั้น
อะไรได้ เนาะ มันนี้ก็ได้โอ้มันร้อนแล้วเห็นไหม
เตาไหน หืม
มันก็บอกทุกอย่างเลยคือเราปรับเป็นสองร้อยองศาก่อน
อืม
แล้วเจ้าก็
แล้วแล้วใส่ถ้วยอะไรมน
หืม
ใส่อะไรใส่อะไรตรงไปตรงนั้นอ่ะ
อืมแล้วเจ้าก็เดี๋ยวหมุนเลี้ยวจะลองมาก่อนห้าที่ซุกบ่อนนี่นึง
ไม่สุกห้านาที
จะก็ลองดิลองไปเลยเลยจะเออนุ่มพอกินแล้ว
เอ็นเลอร์หมุนไปนะเลอ
นี่หมุนนี่ อันนี้คือเป็นไฟคือมันกำลังร้อนอยู่
อืม
เจ้าก็หมุนลองเออห้าที่เบิ้งก็ทิมทิมมาซิมเบิ้งพอกินแบบแซ่บแล้ววะ เดี๋ยวเรื่อยนี้เรื่อยๆก็ได้หรือว่าจะคิดว่ามันน้อยโพดก็ปั๊มเพิ่มอีกรอบนึง
อืม
ไปละ
แล้วแล้วแล้ววันนี้เฮาป้าเอาเสื้อเพลอ
อืม
เฮาป้าเอาเสื้อเพลอ
ก็หมูดีเด้
หมูเนี่ยเอาเสื้อนานเลยบ่หรือว่าเสื้อจานก้อน
เจอเลย
เสื้อเลยคีบเสื้อเลย
อืม เสร็จแล้วก็ปั๊บแล้วก็ถ้ามันหมุนหมุนหมุนปั๊มทันที
แม่นบ่ ไป ไป
อืม พอรักนะ
รักรักอาบน้ำมาแล้วมน
อืมอาบน้ำนะ
อ่ะไปไป อ่ะเดี๋ยวย่าลองดูนะคะน้ำมนต์บอกว่า ใส่เลยป้าเอ เดี๋ยวลองดูนะคะ อ่ะ อ้าว บอกว่าดึงทำไมดึงไม่ออกมันไม่ออกมา เอาใส่เลยใช่ไหมน้ำมนต์บอก ยาก็ตักใส่เลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะย่าก็เลยไม่รู้นะคะว่า ทำแบบไหนนะคะลุงช่างก็บอกว่า ให้น้ำมนต์บอกให้ว่าน้ำมนต์ให้น้ำมนต์สอนให้ว่าให้ทำแบบไหน ย่าก็เลยมา เอาข้าวไป อ่าเรียบร้อยนะคะ น้ำมนต์บอกว่าให้หมุนอุณหภูมิ เดี๋ยวย่าก็จะไปตรงนี้ก่อนนะคะ รอนะคะ เอฟ ซี อะไร
แต่งตัวแล้ว
แต่งตัวแล้วบอกจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวเอาเนี้ยเขาก็ออกมาให้ลุงก่อน ลุงให้อันนี้ให้
เอาหมูมาอบเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลุงให้อุ่นหมูให้
ลุงก็บอกให้หนูบอกมาบอก
ฮะ
ลุงก็บอกให้หนูมาบอกย่านี่ไง
ว่าอะไรนะ
หนูจะมาบอกให้หนูขี่รถมาบอกย่าไงว่ารู้แล้ว
อ๋อแต่งตัวลำนั่นเหรอ อ่ะจะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยก่อน แล้วลุงอะไรอยู่นั่นไหม
ลุง รออยู่
แกรอกินหมูกับย่าอยู่
ได้เสร็จยัง
แล้วก็บอกว่าใกล้แล้วเอาข้าวอบแล้ว
แล้วเสือยังไม่แต่งตัว
แกให้มาอบหมูอันนี้แหละให้หมูให้
เสือยังไม่แต่งตัวเลย
ฮะ
เสือยังไม่แต่งตัวเลย
เอาเอาสักครู่เนาะ
อืม
ย่าอบหมูให้ลุงก่อน
เดี๋ยวหนูขึ้นไปก่อนเด้อ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปนะ
จ้าเดี๋ยว
ให้ย่าขี่รถไปนะ
ตามไปย่าเอาเอานี่เอาไปให้ลุงแล้วก็ก็ตามขึ้นไปเอาลงมาแต่งตัวนี่พูดแหละ เอาลงมาแต่งข้างล่างพี่แหละขึ้นเราเชื่อ อ่ะนึกว่าเจ้าเอาอันนั้นมาให้ค่อยป้าในบ้าน โอ้ให้ป้าในบ้านเอาเสื้อมาให้ดีกว่า ให้เอาเอาเสื้อสีชมพูมาให้ค่อยหน่อย อ่าในบ้านนั่นแหละเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เอามาเลยเสื้อสีชมพู นี่ได้แล้วนะคะย่าก็จะเอา น้ำมนต์บอกว่าถ้าเปิดไฟแล้วดูว่ามัน มันพอนะคะมันก็จะ เป็นเขียวแล้วพี่น้องเขียวแล้ว เขียวแล้ว โอ้ยนะคะ น้ำมนต์ก็เอาออกมาดูถ้าพอแล้วก็โอ้โอเคได้แล้ว นะคะท่านผู้ชม นะคะได้แล้วอ้าวทำยังไงจะให้มันมันเก่าโอติ้ง ได้แล้ว เทแล้วก็ไปล้างเลยใช่ไหมคะนี่ อู้พี่น้องเป๊ะ ในที่สุดก็สำเร็จแล้วนะคะไปให้ลุงช่างก่อนนะคะเออ
เขารู้ยัง
รู้แล้ว
เจ้าหนูรู้ยัง
รู้แล้ว
ลำนะ
โอ้ลำบอกรู้แล้วป้าแถวบ้านไปบอก
เออ
อันน้ำมนต์บอกว่าป้าเอ ถ้าเจ้าถ้าถ้าห้านาทีแล้วมันยังไม่ร้อนเจ้าก็เอาเอาลงมาอีก
อืม อืม
ถ้ามันพอดีแล้วเจ้าก็ปิดแต๊กข้อยก็ทำโอ้เป็นแล้วมนเอ้ย
อืม
<laughs> แต่กี้ก็ทำไม่เป็น อ่ะกินข้าวเช้าบ่ลุง ข้าวเช้าเจ้าบ่นี่
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง
บ่หรือว่าข้าวเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อืมพอร้อนๆก็อร่อยนะอืม